สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูปิ่นโตไม้ตาล และไม้มะพร้าวกันนะคะ ไม้มะพร้าวจะออก สีออกจาก สีเหลืองแดงนะคะ เสี้ยนจะสีน้ำตาลค่ะ ไม้ตาลจะเส้นดำออกโทน น้ำตาลดำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าการถอด มันจะมีไม้นะคะ ไม้ที่เสียบตรงหัวปิ่นโตอะค่ะ อันนี้เป็นไม้มะพร้าวนะคะ เวลาใช้เราก็เสียบลงไปในนี้ค่ะ ให้ตรงรูแล้วก็เสียบ ไปถึง อีกข้างหนึ่งค่ะ เวลาถอดแล้วก็ถอดอย่างนี้นะคะ มันจะมีลิ้นค่ะ ฝามันจะมีลิ้นไม่ปิด ไม่ต้องกลัวอาหารหกค่ะ นี่ค่ะ ไม้มะพร้าวสีมันจะออกสว่างสวยค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาไหลนี่มันจะไม่พอมีลิ้นแล้วมันจะไม่ หลุดไปไหนค่ะ อันนี้จะเป็นก้นนะคะ ที่จับเราจะดีไซน์แบบนี้ค่ะ แบบไทยๆเก๋ๆค่ะ เวลาใส่เราก็จะใส่แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ไม้เสียบค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไม้ตาลนะคะ ไม้ตาลสีจะออกโทนดำนะคะ เสี้ยมจะดำค่ะ ก็มีลิ้นเหมือนกันค่ะ